ต่อไปจะเป็นรุ่นคู่ผสมครับ สิบแปด ปีพบกับชายเดี่ยวอายุอายุไม่เกินห้าสิบครับ
เฮ้ย
โอ้
ชอบ
เอาเราไปแกงเลยตอนนี้
แกมุมเลยวะ
โอ้ยเดี๋ยวฮะเงือกเงือกเงือกอ่าโอเคครับโอ้แข่งที่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยลูกเปิดสวนบล็อกเลย เฮ้ยเฮ้ย
มามา
ศูนย์หนึ่ง เย้ สองศูนย์
ย่อ
เย้ เอาละเอาละสามแล้วสามแล้ว สามศูนย์ เอ้ย
จ้อย
หนึ่งสาม โอ้ยตาย สองสาม อ๋อพอพอพอ อะไรครับกิ๊บ พอใช่ไหมครับ ไป สามเท่ากัน อะไรวะอะไรวะ สองสาม วุ้นหนัก โอ้ย สามสี่โอ้ตายตายตาย โอ้ โอ้แต่เมื่อกี้นี่ว่าพลาดแล้วนะเออ ขอบอกสี่เท่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คนแก่ครับเดี๋ยวขอให้ขอให้ขอให้ คนแก่ต้องเน้นๆหน่อย คิดคิดแก่เก่งแล้ว
อ่ะสี่
ห้าสี่
หกสี่หกสี่
สี่ ตาย แพ้คู่สูงแน่เลยงานนี้ไม่ไม่เราจะไม่แพ้ สี่หก
โอ้อะไรวะเนี่ย เข้าจังวะ
ห้าหก เราจะไม่แพ้ เย้ อ่า อ่าหกเท่ากัน หกเท่ากันหกเท่ากัน ฮึ เย้
เจ็ดหก
หกเจ็ด
เหรอ
ไป
โอ้
แปด แปดหก โอ้หนังหนังก็คือคอแห้ง
ปิ่นแห้งกันเหรอ ปิ่นทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย
แปดเอ้ย เก้าหกครับเก้าหก
เก้าหก
เบา เบา ไม่ใช่ไม่ใช่
หกสิบ
เดี๋ยวว่าแล้ว
ยา เป็นครับผม
ไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ยิงคู่